อาถรรพ์ของพลอย ตอนที่ 34 เล่าเรื่องโดย คนหาพลอย สวัสดีครับผมจะเล่าต่อเลยนะครับ ถึงตอนไปชมพระราชวังเก่าโบราณเมืองมันดาเลนะครับ พวกพม่าได้พาพวกเราเข้าไปเที่ยวในพระราชวังเก่า โดยปกติแล้วจะไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไป แต่คนพม่าหัวหน้าทีมสำรวจเขาเป็นนายทหารเก่าที่ทางรัฐบาลส่งมาดูแลโครงการนี้โดยเฉพาะ พวกเราเลยสามารถเข้าไปเที่ยวภายในได้เพราะได้รับความสะดวกจากนายทหาร และติดต่อไกด์นำทางเป็นทหารหนุ่มของพม่า2 คนนำทางเราเข้าไปเที่ยวชมภายใน เวลาประมาณ 10 โมงเช้าอากาศกำลังเย็นสบาย ด้านนอกพระราชวังเป็นคูน้ำล้อมรอบเหมือนพระราชวังสวนจิตรลดาของไทยแต่ใหญ่กว่ามาก น้ำใสสะอาดมากสามารถเอาเรือลงไปพายเล่นได้เลยทีเดียว หรือใหญ่พอที่จะจัดแข่งขันพายเรือได้เลยทีเดียวครับ ถัดจากคูน้ำก็มีกำแพงล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งสภาพยังดีอยู่ พระราชวังแห่งนี้หากดูภายนอกจะใหญ่กว่าวังสวนจิตรลดาถึง2 เท่าทีเดียว ภายในไม่ค่อยมีอะไรให้ดูมากนัก มีแต่ศิลปกรรมไม้แกะสลักลวดลายสวยงามมาก และยังคงสภาพเป็นของเก่าอยู่ มีพวกทหารพม่ามาตั้งค่ายอยู่ในนี้และยังไม่ได้เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในขณะนั้นแต่ตอนนี้เปิดแล้ว บรรยากาศภายในวังเวงเงียบเหงามากเหมือนเดินอยู่ในป่าช้าไม่มีผิดเลย ปัจจุบันก็เป็นแบบนี้อยู่ พวกญี่ปุ่นเดินไปขนลุกไปทั้งตัว แม้แต่พวกพม่าและเจ้าหน้าที่ทหารของรัฐบาลที่พาเราเที่ยวชมเอง ก็รู้สึกได้ถึงความสยดสยองเย็นระเยือกจับใจขนลุกหนาวสั่นผิดปกติอย่างไรชอบกล และเหมือนมีภูตผีปีศาจเป็นร้อยเป็นหมื่นจ้องดูพวกเราอยู่ ค่ายทหารนั้นตั้งอยู่ด้านหน้าทางเข้าด้านทิศเหนือมีทหารหลายร้อยคน แต่เมื่อเดินลึกเข้าไปภายในกลับเงียบเหงามีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่เต็มไปหมด แต่แปลกเสียงนกร้องสักตัวก็ไม่มี พวกเราเดินไปเรื่อยๆตามทางเดิน เมื่อถึงเรือนตำหนักใดก็แวะเข้าไปดู ตำหนักแต่ละหลังก็น่ากลัวมากถูกปิดตาย และบางตำหนักแค่เดินผ่านก็เย็นวาบไปทั้งตัวทีเดียว บางตำหนักก็มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมเต็มไปหมดเหมือนศาลเจ้าร้าง รูปปั้นไม้แกะสลักเป็นตัวละครในท่ารำต่างๆก็ดูน่าบึ้งไม่มีตัวไหนยิ้มเลยสักตัว ยิ่งเป็นรูปปั้นสิงโตหินด้วยแล้วเหมือนกับกำลังแยกเขี้ยวจ้องจะกินเนื้อพวกเราอยู่ ยิ่งเดินลึกเข้าไปก็ยิ่งเหมือนเดินอยู่ในหมู่ปีศาจร้ายที่คอยจ้องดูพวกเราอยู่ ผมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เมื่อเดินถึงเขตพระราชวังชั้นในซึ่งเคยเป็นที่ประทับของกษัตริย์พม่า เป็นเรือนไม้ดูเหมือนทำจากไม้สักและแกะสลักลวดลายสวยงามมากเกือบทั้งหลัง มีห้องเป็นห้องห้องหลายห้อง บางห้องเล็กบางห้องใหญ่บรรยากาศภายในแต่ละห้องดูมืดมืด เพราะสีของตัวไม้ที่เป็นสีเทาดำยิ่งทำให้ดูน่ากลัว หน้าต่างห้องทุกห้องถูกปิดไว้ทั้งหมด บางห้องมีแต่ใยแมงมุมและไม่มีไฟส่องสว่าง มีแต่แสงอาทิตย์จากภายนอกที่ส่องเข้ามา พวกพม่ารู้สึกกลัวรีบพาพวกเราเดินออกมาที่ห้องโถงใหญ่ทันที ผมมองหน้าพวกเขามีเหงื่อออกเต็มหน้า ดูเหมือนหายใจแรงและเหนื่อย พวกเขามองหน้ากันไปมา แต่อยู่ๆก็มีเสียงคนหวีดร้องขึ้นมาเฉยๆ พวกพม่าและพวกญี่ปุ่นสะดุ้งตกใจ แต่ผมเตรียมรับสถานการณ์อยู่แล้ว และพยายามตั้งสติทำใจไว้ตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้ว เพราะรู้สึกว่ามันยังไงๆชอบกลอยู่เลยไม่รู้สึกอะไรมาก แต่ใจผมก็ยังเต้นตุบๆเร็วกว่าปกติอยู่ดี พอเดินไปได้อีกสักหน่อยก็มีเสียงเหมือนอะไรตกลงมาจากหลังคาดังสนั่น สะเทือนถึงที่พวกเรายืนอยู่เลย พวกเจ้าหน้าที่ทหารรู้สึกกลัวจนตัวสั่น มีลมแรงพัดมาเย็นวูบไปทั้งตัวแล้วก็หายไปเฉยๆ ทุกคนไม่มีใครพูดอะไรได้แต่มองหน้ากันไปมา มีเสียงคนร้องวีดวีดยาวๆขึ้นมาอีกครั้ง แต่มองไปที่ต้นเสียงไม่เจอ ทุกคนทั้งหมดชวนกันรีบเดินออกมา ผมได้แต่นึกอยู่ในใจว่า ถ้าเป็นคนไทยจะมาขอเที่ยวชมบ้างไม่ได้หรือ ไม่ได้เอาไฟมาเผาสักกะหน่อยจะทำให้ข้ากลัวหรือกลัวข้ากันแน่ ตอนนั้นผมนึกอย่างนี้จริงๆและนึกเพราะความโมโหที่มาทำให้ตกใจกันไปหมด พวกพม่าและญี่ปุ่นมองหน้ากันไปมาและรีบวิ่งกันออกไปที่ประตูร้องเย่เย่เย่ ไม่หันกลับมามองด้านหลังเลย แต่ผมกลับก้าวขาไม่ออกหยุดยืนอยู่กับที่เหมือนมีอะไรมายึดขาไว้ไม่ให้วิ่งตามพวกเขาไป ผมพยายามยกเท้าจะก้าวเดินออกไปแต่ก็ก้าวขาไม่ได้และได้แต่ยกเท้าค้างอยู่อย่างนั้น ผมกลั้นหายใจและเอาเท้ากระทืบลงพื้นดังๆไป3 ที และพูดขึ้นมาดังๆว่า หากทำให้ตกใจอีกจะไม่ถอนคำสาปให้และจะแช่งไม่ให้ไปผุดไปเกิดเลย เมื่อสิ้นเสียงที่ผมพูดออกไปบรรยากาศก็รู้สึกได้ว่ามันสดใสขึ้นมาทันทีทันใด ผมเดินออกไปที่ประตูอย่างช้าๆเห็นพวกพม่าและญี่ปุ่นวิ่งไปตั้งไกลแล้ว เสียงแต่ละคนร้องเย่เย่เย่หายเงียบไป ผมยืนมองไปรอบๆบริเวณ หมุนตัวมองไปอย่างช้าๆแต่พอหันหน้ากลับมาที่เดิมผมก็ต้องตกใจอีก นี่มันอะไรกันนี่ ผมเห็นมีโรงละครหรือโรงลิเกมีคนกำลังเล่นละครกันอยู่อย่างสนุกสนาน ตัวละครแต่ละตัวแต่งตัวคล้ายๆกับตัวลิเกในเมืองไทย บนเวทีมีแสงสีเสียงสว่างไสวไปทั่ว มีทั้งเสียงระนาดเสียงกลองคละคล้ากับการสลับขับร้องของนักแสดงบนเวที ด้านหน้าเป็นลานกว้างมีคนนั่งดูอยู่เต็มไปหมด มีเสียงโห่ร้องปรบมือกันอย่างสนุกสนานครื้นเครง ผมค่อยๆกวาดสายตามองค์ไปรอบๆทั่วบริเวณ ทั้งด้านหน้าลานเวทีแสดงและบนเวที จากที่ผมยืนอยู่สามารถเดินไปที่เวทีได้อย่างสบาย ผมตั้งสติและตัดสินใจค่อยๆก้าวเดินไปที่ข้างเวทีนั้น แต่เมื่อผมเดินได้แค่ก้าวเดียวผมกลับมายืนอยู่ที่ข้างเวทีแต่เป็นด้านหลังเวทีแสดง มีเสียงหวีดร้องโหยหวนโอดโอยมีเสียงดังตุบตับเหมือนมีใครกำลังตีกันอยู่ ผมหันขวับมองไปตามเสียงนั้นทันที ผมก็ต้องยืนตะลึงอยู่กับที่อีกครั้ง ด้วยความสยดสยองกับภาพที่ผมเห็น ด้านหลังเวทีมีหลุมขนาดใหญ่กว้างและยาวราว10 เมตร รอบๆบริเวณบนปากหลุมมีผู้หญิงผู้ชายหลายสิบคนถูกผ้าปิดตาและมัดมือไขว้หลัง ผมมองลงไปในหลุมเห็นผู้ชายตัวใหญ่หลายสิบคน กำลังจับผู้หญิงหลายคนเอาหัวกดลงไปบนขอนไม้ขนาดใหญ่ แล้วทุบหัวผู้หญิงเหล่านั้นด้วยขวานบ้างด้วยขอนไม้ขนาดใหญ่บ้างเสียงดังโพเอโพเอ หัวของพวกเธอแตกกระจายเลือดไหล มีมันสมองสีขาวปนสีแดงเลือดกระเด็นกระจายไปทั่ว บางก้อนก็ใหญ่เท่ากำมือออกมากองอยู่ตามพื้น เต้นตุบตุบตุบดูน่าขยะแขยง บางคนถูกตัดหัวกระเด็น หัวไปทางตัวไปทางชักดิ้นชักงอเลือดแดงฉานไปทั่ว ทันใดนั้นมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งยืนชี้นิ้วสั่งการอยู่บนปากหลุมด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด สั่งให้พวกผู้ชายตัวใหญ่ๆเหล่านั้นตัดหัวคนนั้นทุบหัวคนนี้ ใบหน้าและตัวของเธอเต็มไปด้วยเลือดสดๆแดงไปทั่ว กลิ่นคาวเลือดเหม็นตลบอบอวนบริเวณ ผมนึกในใจหน้าตาท่าทางเธอก็ดีและคงเป็นใหญ่ในที่นี้ แต่ทำไมจิตใจถึงโหดร้ายอย่างนั้น ผมนึกได้แค่นั้นก็มีเสียงดังฉับที่ในหลุมลึกนั้น ผมก้มลงไปดูมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกตัดหัวกระเด็นเลือดสดๆพุ่งจูดออกจากลำคอ พุ่งขึ้นสูงมาถึงบนปากหลุมกระเด็นไปโดนหน้าผู้หญิงคนที่ยืนสั่งการอยู่นั้นทันที กลิ่นคาวเลือดเหม็นไปทั่ว ผมอ้วกออกมาทันทีจนตัวงอต้องเบือนหน้าหนีทนมองดูไม่ได้ มีใครคนหนึ่งเอามือมาลูบหลังผมไปมาเบาๆแล้วกระซิบที่ข้างหูผมว่ามาทางนี้เถิด